ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ <coughs> สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้เป็นมื้อวันศุกร์นะครับพี่น้อง FC ครับวันศุกร์ที่ 27 นะครับมิถุนายน 2568 นะครับ ครับถ้าพี่น้องบ่ได้ยินก็แสดงว่าฝนตกเนาะครับเนาะเสียงฝนรบกวนนะครับ เอาเบิ่งตัวเลขแนวทางชมตัวเลขแนวทาง ครับของแอดนะครับพี่น้อง FC ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับ ฟัน3รูด3นะครับ ตัววิ่งตัวเด่นของแอดนะครับ ครับฟัน3รูด3นะครับ ตัวร่องก็คือเลข4นะครับแอด ฟันโค้งสุดท้ายก็คือ3เม็ดเดียวนะครับ ครับฟัน33ครับพี่น้องออก32นะครับเนาะ แต่ก็มีผู้โชคดีอยู่เพราะว่ายังมั่นใจในตัวเลขวิ่งของแอดนะครับ ผู้ใดรูด3นะครับเนาะ ก็จะโชคจะมันคือเก่านะครับ ครับส่วนสุดจับคู่ของแอดนะครับ บ่เข่านะครับพี่น้องซี่ เข่าแต่เลขวิ่งเนาะครับเนาะ มาตามต่อกันรอบนี้นะครับพี่น้องซี่ ครับลาวพัฒนาบวกฮานอยนะครับเนาะ ครับแอดจะให้อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับเพราะว่าฮานอย ของแอดลงฮานอยย่ำใดนะครับมาเข่าลาวนะครับเพราะว่าแอดจะ วิเคราะห์สูตรฮานอยกับสูตรลาวมาประกบกันเลยนะครับเนาะ ครับเพราะว่าแนวทางของแอด พี่น้อง FC จะรู้ดีนะครับ ครับส่วนพี่น้องที่เขามาใหม่ยังพันรู้ แนวทางของแอดนะครับก็พิจารณา เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับเนาะ มาชมแนวทางนะครับพี่น้อง ฝนตกแห้งนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับฤดู ฝนเข้ามาเต็ม ที่แล้วนะครับ ตกได้ตกดีครับพี่น้องซี่ มาชมแนวทางนะครับ ครับตำลาวบวกฮานอยได้พี่น้องซี่ครับของแอปนะครับเนาะ ครับอยู่ในคลิปเดียวจบนะครับ ตัวเลขก็ชุดเดียวกันนะครับ พี่น้อง FC เลขวิ่งนะครับ ครับวิ่ง4กับ5นะครับพี่น้อง ครับแนวทางมือนี้นะครับ ครับส่วนเลขวิ่งลาวของแอดนะครับฟัน4ตัวเดียวนะครับ ฟัน4รูด4นะครับ พี่น้อง FC นะครับ ครับเลขวิ่ง5นะครับเด่นคือกันนะครับพี่น้อง5นะครับเด่นนะครับ โดยเฉพาะหวยลาวพัฒนานะครับ กับฮานอยนะครับเนาะ <coughs> ครับจับคู่นะครับพี่น้อง FC 43นะครับ45นะครับ49นะครับพี่น้อง FC 52นะครับ นี่คือชุดตัวตรงได้อพี่น้อง FC แต่พี่น้องเข้ากับไปกลับไปนำ75นะครับ65นะครับพี่น้อง ครับสำหรับลาวพัฒนาฮานอยเนาะครับเนาะก็อยู่ในชุดเดียวกันนะครับพี่น้อง ครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับมือนี้ฮานอยกับลาวพัฒนานะครับก็คือ49นะครับ ลาวนะครับฟัน49นะครับตัวเน้นของแอดนะครับ75นะครับ65นะครับ ครับเม็ดเดียวลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับ4994นะครับ <coughs> ครับ4994นะครับ กลับหัวนะครับ ฟัน4ตัวเดียวนะครับ เอาขยับกล้องก่อนพี่น้อง ครับ เน้นนะครับพี่น้อง FC เน้นที่นะครับ เลขล่างนะครับเนาะ ครับเน้นที่เลขล่างนะครับ เน้นที่เลขล่างนะครับตำลาวมื้อนี้นะครับเนาะ ครับวิ่ง4กับ5ฟัน4รูด4นะครับ <coughs> ครับอีกคู่นึงนะครับก็คือ43นะครับพี่น้อง FC ครับเน้นล่างนะครับเพราะว่าแอดพอให้เลข3ตัวได้พี่น้องนะครับเพราะว่าเลข ตำล่างของแอดนะครับมั่นใจก็คือเลขล่างนะครับ ครับผู้ใดสนใจเขากลุ่มแนวทางนะครับเนาะของอาจารย์เวียงจันทร์นะครับ093นะครับ570 5677นะครับ ครับเบอร์ไล่นะครับเนาะ ครับเพราะว่าเบอร์ของอาจารย์เวียงจันทร์นะครับบ่สามารถรับเขากลุ่มได้นะครับเนาะ ครับแจ้งนะครับพี่น้อง FC กลุ่มของอาจารย์เวียงจันทร์2กลุ่มเต็มนะครับเนาะ ครับผู้ใดเข้ามาก็คือเข้ามาเบอร์ของแอดนะครับ0935705677ครับแอดจะเชิญเข้าไว้ในกลุ่ม VIP ของแอดแล้วก็กลุ่ม รายเดือนนะครับ ครับเพราะว่ายังบรรจุได้อีกอยู่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขทุกคนเนาะครับเนาะสุขๆมันๆนะครับ ลำๆรวยๆนะครับกับแนวทาง ลาวพัฒนา กับฮานอยของแอดเนาะครับเนาะครับสำหรับ รอบนี้ก็ บ่มีรอบ2นะครับแอดจะให้เป็นรอบเดียวจบเลยเนาะครับเนาะ ครับตัวเน้นตัวเจาะของแอดก็รอบเดียวจบนะครับ ครับย้ำนะครับพี่น้องซี่ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ เอาพี่น้องเฮากะวิเคราะห์เบิ่งเอานะครับเนาะสำหรับแนวทางของแอดนะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับลุ้นกันต่อมื้อแลง สองทุ่มยี่สิบห้า ให้โชคโชคมันๆนะครับเฮงๆปังๆสุขุสุขคนสวัสดีครับ